สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูอาหารง่ายๆที่มีประโยชน์กันค่ะ เป็นเมนูที่ทำแล้วกินได้ทั้งครอบครัวเลย ทั้งเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่น่าจะชอบนะคะ วันนี้เราจะทำเป็นผัดผัก เป็นผัดบรอกโคลีผัดกุ้งนะคะ แล้วก็วันนี้เราจะมาพร้อมวิธีที่ผัดผักยังไงให้สีของผัดผักของเพื่อนๆเนี่ยมีความสดสวยไม่ซีดแล้วก็ไม่เหลืองนะคะ บางทีเราผัดผักไว้สักพักหนึ่งวางทิ้งไว้มันจะออกแบบสีซีดๆเหลืองๆมันดูไม่น่ากินนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาสอนวิธีทำนะ แต่ว่าก่อนอื่นมาดูวัตถุดิบกันก่อนสำหรับวัตถุดิบนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยบรอกโคลีค่ะ แล้วก็มีแครอท แครอทเนี่ยจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ เราอยากใส่เพื่อตัดสีสันนิดๆหน่อยๆนะคะ ก็เลยใส่ลงไปด้วยมันจะดูน่ากินมากขึ้นนะ มีกุ้งแล้วก็มีกระเทียม นอกจากนี้นะคะ ก็จะยังมีพวกซอสหอยน้ำตาลน้ำปลาซอสปรุงรสต่างๆ ปรุงเอาได้ตามชอบเลยนะคะ วัตถุดิบก็มีแค่นี้แหละค่ะ เมื่อเราทราบส่วนผสมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ วิธีที่จะทำให้ผัดผักของเราสีสวยไม่ซีดนะคะ ก็คือง่ายๆเลยตั้งหม้อหรือว่าตั้งกระทะก้นลึกนะคะ ต้มน้ำเสร็จแล้วเราก็จะใส่เกลือลงไป เกลือเนี่ยเราใส่ลงไปประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เสร็จแล้วนะคะก็เปิดเตาเลย ใช้ไฟแรงเลยนะคะ ต้มจนกว่าน้ำเกลือของเราเนี่ยจะเดือดจัดนะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยใส่ผักลงไปลวก ซึ่งเพื่อนๆจะต้องเตรียมน้ำที่เป็นน้ำเย็นเอาไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่ว่าเดี๋ยวพอเราลวกเสร็จแล้วเนี่ย เราจะเอาเขามาน็อกน้ำเย็นทันทีนะ พอน้ำเดือดนะคะ เราก็จะใส่ผักของเราลงไปลวกเลย พอใส่ลงไปแล้วนะคะ เราก็จับเวลาค่ะเพื่อนๆ ใช้ระยะเวลาในการลวกเขาเนี่ยประมาณนาทีหนึ่งนะคะ พอครบนาทีเราก็ตักขึ้นไปน็อกน้ำเย็นได้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ พอครบนาทีแล้วเราก็ตักเขาขึ้นมาได้เลยนะคะ รีบเอาไปน็อกน้ำเย็นทันทีเลยนะ พอเราลวกผักเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาเตรียมผัดผักกันเลย วิธีการนะคะ เราจะตั้งกระทะด้วยไฟแรงนะคะ แล้วจากนั้นเนี่ยเราก็จะใส่น้ำมันสำหรับผัดลงไป นิดหน่อยไม่ต้องใส่เยอะนะ เดี๋ยวมันจะมันเกินไปนะคะ พอกระทะร้อนแล้วนะคะ เราก็ใส่กระเทียมลงไปผัดเลยค่ะ ผัดจนกระเทียมเริ่มเหลืองหอมนะคะ ระวังอย่าให้ไหม้นะ เดี๋ยวผัดผักจะขม เสร็จแล้วนะคะ เราก็ใส่กุ้งลงไปผัดค่ะ ผัดนิดเดียวนะคะเพื่อนๆ พอกุ้งเริ่มเปลี่ยนสี แล้วเราก็จะใส่ตัวผักที่เราลวกเอาไว้นะคะ ลงไปเลย เราจะไม่ผัดจนกุ้งสุกนะ เพราะว่าเดี๋ยวกุ้งมันจะแข็งเกินนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะตามด้วยซอสปรุงรสที่เราเตรียมเอาไว้ ก็จะมีซอสหอย น้ำตาล น้ำปลา แล้วก็ซีอิ๊วขาวนิดหน่อยนะคะ อันนี้ปรุงรสตามชอบได้เลยนะ แล้วก็ผัดค่ะ เนี่ยนะคะพอเราผัดจนทุกอย่างเข้ากันดี เราก็ชิมรสชาติว่าถูกใจหรือเปล่า ถ้าถูกใจนะคะ เราก็ตักขึ้นใส่จานได้เลยนะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้ว พอเราผัดเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้เลยนะ เป็นเมนูง่ายๆที่ใช้ระยะเวลาในการทำรวมตั้งแต่ขั้นตอนการเตรียมของเนี่ยไม่เกิน 20 นาทีแน่นอนนะคะ ก็จะได้ผัดผักอร่อยๆแบบนี้แล้วก็วางทิ้งไว้ยังไงสีก็ไม่ซีดด้วยนะคะ สีไม่จางไม่ซีดไม่เหลืองนะ ก็เผื่อว่าแม่บ้านคนไหนจะเอาเทคนิคนี้ไปทำกับผัดผักชนิดอื่นๆก็ได้นะคะ ผักที่มันสามารถลวกก่อนผัดได้เนี่ยก็จะทำให้สีของผัดผักสวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะ แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้ที่เราเอามาฝากกันค่ะ ถ้าหากว่าชอบก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิป ซึ่งเราจะลงคลิปทุกๆวันตอน1ทุ่มตรง ก็ฝากกดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยค่ะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆมีอะไรที่อยากจะติชมหรือว่าแนะนำสามารถคอมเมนต์บอกเราได้เลยนะคะ เราจะเก็บเอาทุกๆคำติคำแนะนำของเพื่อนมาปรับปรุงแล้วก็พัฒนาต่อไปค่ะสำหรับวันนี้นะคะสวนครัวก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้ว พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ